โควิด สิบเก้า เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเพิ่งพบในมนุษย์เป็นครั้งแรกในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เชื้อนี้ติดต่อจากคนสู่คน โดยผ่านละอองฝอยที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ติดเชื้อพูด ไอหรือจาม ละอองฝอยเหล่านี้สามารถที่จะกระจายไปและเข้าไปทางปากหรือจมูกของคนที่อยู่ใกล้ๆได้ ละอองฝอยเหล่านี้มีน้ำหนักเกินกว่าที่จะล่องลอยไปได้ไกลในอากาศ โดยจะลอยไปได้ไกลประมาณ หนึ่ง เมตร และตกลงบนพื้นผิวอย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่ทำให้การแพร่กระจายจากคนสู่คนส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับคนใกล้ชิด ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าเชื้อไวรัสจะสามารถมีชีวิตรอดอยู่บนพื้นผิวได้นานแค่ไหน ดังนั้นจึงควรทำความสะอาดพื้นผิวเป็นประจำ โดยเฉพาะในบริเวณโดยรอบที่ใกล้เคียงกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มือเป็นอวัยวะที่สัมผัสกับพื้นผิวจำนวนมาก ซึ่งสามารถปนเปื้อนกับไวรัสได้ คุณจึงควรหลีกเลี่ยงนำมือมาสัมผัสตา จมูก หรือปาก เพราะมือที่ปนเปื้อนสามารถนำไวรัสจากพื้นผิวมาสู่ตัวคุณได้ เมื่อไอหรือจาม ให้ยกมุมข้อศอกปิดปากและจมูก หรือใช้กระดาษชำระที่ใช้แล้วทิ้ง กระดาษชำระที่ใช้แล้วให้ทิ้งลงถังขยะทันที วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า คือการทำความสะอาดมือของคุณบ่อยๆ ด้วยการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล หรือล้างมือด้วยน้ำและสบู่ วิธีนี้จะช่วยกำจัดไวรัสที่ปนเปื้อนอยู่บนมือของคุณได้ รักษาสุขภาพและช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า กันนะคะ